ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ก็เมื่อนี้ก็ ลุงโยสิพาท่านผู้ชม มาทำ ต้มไก่บ้านใส่ เส้นก๋วยจั๊บซึ่ง เส้นก๋วยจั๊บก็ได้มาจากมุกดาหารครับอ่ะ มาเบิ่งลุงโยสิต้มครับ นี่ครับไก่บ้าน กำลังวัยรุ่นอยู่ซื้อไปจากตลาด แม่บ้านซื้อไปจากตลาด ตลาดเย็นนะครับ ไก่บ้านกำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว แบบนี้มันถึงจะไม่เหนียว ถ้าโตมากกว่านี้ลุงโยก็ เคี้ยวไม่ได้ลุงโยฟันไม่ดี ใส่ไปแล้วสองขาแล้ว นี่ครับน้ำซุป ต้มแล้วก็สุกแล้วก็จะเอามาฉีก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  ไปใส่ก๋วยจั๊บ อนุญาตใช้มือเลยนะครับ ก็รอให้ ไก่สุกแล้วก็ พักไว้ให้เย็นแล้วก็จะมาฉีกฉีกแล้วก็ เอาไว้ใส่ก๋วยจั๊บนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นเห็ดหอมแห้ง แช่น้ำอยู่ พอมันนิ่มแล้วก็จะเอาลงใส่ ในหม้อต้มไก่ เพื่อเป็นน้ำซุปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ไก่ก็สุกแล้วก็เอาออกไปพักไว้ให้เย็นเพื่อจะ นำมาฉีกรอไว้ใส่ก๋วยจั๊บนะครับ อันนี้ก็พวกต้นหอมผักชี แล้วก็ ขึ้นช่าย นี่ครับฉีกแล้วเรียบร้อยแล้วก็รอใส่ต้มก๋วยจั๊บเสร็จแล้วครับ นี่ครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ก็โรยด้วยกระเทียมเจียว หอมๆนี่ครับ คนชิมลูกชาย
ว่าไงครับ
เป็นไง
ครับ
คนที่ชิม เป็นไงรสชาติ ก๋วยจั๊บ
กลมกล่อมครับ
ต้มก๋วยจั๊บใส่ไก่บ้าน
กลมกล่อมครับหวานหน่อยๆ
สูตรฝีมือแม่บ้านมุกดาหารพ่อบ้านหนองคาย มันก็เลยเป็นสองสายพันธุ์ <laughs>
กลมกล่อมครับ
สูตรนี้ เฉพาะตัวนะครับ อันนี้ก็สำหรับของลุงโยเนี่ยถ้วยจัมโบ้หน่อยเนี่ย อันนี้สีภรรยาแม่บ้านเนี่ย ถ้วยเล็กลงมาหน่อย ลูกชายก็ถ้วยเล็กอยู่บอกว่าหมดแล้วค่อยตักเอาเพิ่มใหม่ โอเคครับ